เมนูหมากแคที่หลายคนมองข้ามส่วนหลายสิเคยกินแต่ยอดกับดอกเพิ่น ตอนนี้หมากแคในเฮือนก็หลายหลายจ้าพี่น้องย่อยยับย่างก็บ่มีไผกิน ส่วนหลายแถวบ้านเพิ่นก็สิเอาไปกินเป็นเมี่ยงเนาะจ้าบ่ค่อยมีไผเอามาตำดอกแคนี่เอามาเฮ็ดแนวกินก็แซ่บๆเนาะจ้าพี่น้องหมากเพิ่นก็แซ่บบ่แพ้กันเลยมื้อนี้เฮาก็สิเอาหมากแคมาตำกินกับย่างหมูแซ่บๆเฮาก็สิมาหมักหมูซะก่อนเนาะจ้าใส่กระเทียมรากผักชีพริกไทยใส่ซอสหอยซีอิ๊วขาวเนาะจ้าน้ำตาลจักหน้อยซีซีอิ๊วดำใส่น้อยหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องให้สีเพิ่นงาม แล้วก็คะลนคะลนเนาะจ้าให้ทั่วกันหมักไว้ข้าวหนึ่งเนาะจ้ากุ้งก็สิเอามาย่างเลยจ้าค่อยย่างไปไฟอ่อนๆเนาะจ้าเฮาก็สิได้ซี่โครงหมูแซ่บๆมากิน แล้วเฮาก็สิมาตำหมากแคจ้าพี่น้องมีไผเคยกินบ่จ้าเฮาก็สิตำคือกันกับตำหมักถั่วเลยเนาะจ้าแต่ว่ามื้อนี้บ่มีหมากเขือเครือก็สิตำแบบง่ายๆจังซี่เลยจ้าพี่น้องถ้าหมากแคเฮาเลือกเอาแต่หน่วยอ่อนๆเนาะจ้าพี่น้องตำแห้งแซ่บแต่ว่ามื้อนี้ก็สิป่นโตแก่มานำเนาะจ้าพี่น้อง ถ้าพี่น้องยังบ่เคยกินเอาไปลองเฮ็ดลองเบิ่งเด้อจ้าหมากแคก็แซ่บคือกัน เมนูตำหมากแคย่างซี่โครงหมูมาเด้อจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกัน
มาเด้อจ้าพี่น้องตำหมักแคเนาะจ้านี่ โอ้ยคือนักแท้ โอ้ย ตำสั่งเขาตำหมักถั่วเลยจ้าพี่น้อง อืม ย่างมาห่อนๆ อืม แซ่บ ตำหมักแค อืม อืม พี่น้องเคยกินบ่จ้าตำหมักแค อืม อืม คือจังกินตำหมักถั่วรู้จักพี่น้องแซ่บ ตำกินกับเมี่ยงก็ได้นะจ๊ะเมี่ยงอันตะไคร้แม่จ๊ะพี่น้องเมี่ยงมะกูจังสิ อืม กับเมี่ยง ตำเป็นแบบว่ากินคือจังหมักถั่วก็ได้จ้ะพี่น้องค่ะคือกัน อืม ความเค็มความหวานก็พอดีจ้ะพี่น้องหมูนี่ แซ่บตำมะแค่ กรอบ อืมหอมแท้ อืม อืม เข้ากันแท้ อืม จะปล่อยให้แก่ทิ่มเด้อจ้ะพี่น้องมาแค่ เอามาตำแซ่บ อืม